โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม LuckyShiShi ในเกม ROV นะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับกับการอัปเดตข่าวสารของเกม ROV เนาะพอดีว่าผมไปทำข้อมูลของอีกเกมนึงอยู่นะครับแล้วก็ช่วงนี้ติดธุระด้วยนะก็เลยไม่ได้มาอัปเดตข่าวสารให้ฟังเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตข่าวสารของเกม ROV ให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมแล้วนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมใหม่เนาะที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้ก็คือวงแหวนวาเลนไทน์นะทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูนะว่ากิจกรรมนี้มันจะใช้คูปองสักประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ก่อนจะไปดูวงแหวนวาเลนไทน์เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาก่อนหน้านี้เนาะในช่วงที่ผมไม่ได้อัพคลิปลงนะครับก็เดี๋ยวจะไปทวนให้ทุกคนได้ดูกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าจะไม่ได้ลงลึกนะจะพาไปดูแค่คร่าวๆนะครับ Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คนมีบริการเติมเกม ROV ราคาถูกใช้เพียงแค่ Open ID รวดเร็วปลอดภัยมีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงสามารถผ่อนชำระได้สูงสุดถึง 10 เดือนและยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมแรกกันเลยนะครับผมก็จะเป็นเส้นทางของ Idol เนาะก็จะเป็น skin wave นะครับของทั้ง 4 ตัวละครสาวสวยนะฮะที่กลับมาขายอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมในรูปแบบของการสุ่มนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็เล่นง่ายมากๆเลยนะครับเราก็แค่มาสุ่มเนาะเพื่อเก็บแต้มให้ครบนะครับโดยเก็บครบ 10,000 แต้มเนี่ยเราก็จะได้ skin wave ของเตียวเซียนมานั่นเองนะครับซึ่งจะเป็น skin ไฮไลท์ของรอบนี้นะครับผมส่วน skin ของยีน่าและก็ของซิเนเทียเนี่ยจะมีขายในร้านค้านะครับก็จะเปิดขายอยู่ที่ 699 คูปองนะครับสำหรับ skin ของยีน่าเนาะและก็ skin wave ของซิเนเทียเนี่ยก็จะอยู่ที่ 699 คูปองเหมือนกันนะครับลดราคาลงมาจาก 1,200 คูปองเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามี skin ของยีน่าของลิเลน่าและก็ซิเนเทียเนี่ยนะครับมันก็จะสามารถช่วยเพิ่มแต้มตรงนี้ได้นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมาสุ่มเพิ่มเนาะรวมกันก็จะเป็น 2,500 แต้มนะครับผมหมายความว่าเราก็มาสุ่มเพิ่มอีกแค่ 7,500 แต้มเนี่ยมันก็จะได้ 10,000 แต้มแล้วนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ skin สวยๆนะครับเอฟเฟกต์อลังการแล้วก็เป็น main ของทั้ง 4 ฮีโร่นี้แล้วเนี่ยนะครับผมก็ห้ามพลาดเลยนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้ต่อมานะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมตั้งตี้เติมความรักนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยเราก็จะต้องตั้งกลุ่มนะครับผมเพื่อเติมคูปองนะครับผมเพื่อรับ skin ใหม่ของรูอี้นั่นเองนะครับก็จะเป็น skin นี้เนาะสีเขียวๆนะครับพอเราเข้ามานะครับผมเราก็มาสร้างกลุ่มเองได้นะครับหรือถ้าเราไม่อยากสร้างกลุ่มเองเนี่ยเราก็สามารถไปเข้ากลุ่มกับคนอื่นได้นะครับผมโดยเราก็จะมีโค้ดสำหรับเชิญเพื่อนเนาะถ้าเราสร้างกลุ่มเองนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากมาอยู่กลุ่มกับผมเนี่ยก็สามารถเอาโค้ดนี้ไปกรอกได้นะครับเผื่อใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะทีนี้พอเราไปเข้ากลุ่มคนอื่นแล้วนะครับผมแล้วก็เติมคูปองนะครับให้ครบตามที่กำหนดนะใครที่เติมคูปองแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่าเติมคูปองอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมอันนี้คือผมเติมไปแล้วเนาะมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเราก็จะสามารถรับรางวัลทางขวามือนี้ได้เนาะอันนี้ของผมมันไม่ขึ้นรูปให้ดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพามาดูนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับโอเคก็จะมีตามนี้นะครับผมโดยถ้าเกิดว่ามีผู้เล่นเติมครบทั้ง5คนนะครับผมเนี่ยเราจะสามารถเลือกรับตาอัญเชิญของ skin ลูอี้มาได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะต้องเติมนะใครไม่เติมจะไม่สามารถกดรับของรางวัลได้นะครับและต่อมานะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมอัญเชิญ skin ระดับ Esteem เนาะอันนี้ก็มาตั้งแต่วันที่ 10 แล้วแหละนะครับหมดเขตวันที่ 23 กุมภานะกิจกรรมนี้ก็เล่นง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็แค่มากดสุ่มเนาะแล้วก็ลุ้นว่าเราจะได้ดาวตรงนี้เนี่ยกี่ดาวนะครับอย่างตัวนี้ผมได้ 2 ดาวใช่ไหมผมก็จะได้ของรางวัลเป็นคัมภีร์นะครับถ้าเราได้ 3 ดาวนะครับเราก็จะเลือกรับ skin พวกนี้ได้เลยนะไม่ใช่เลือกรับสีเราสามารถแลกรับ skin ตรงนี้ได้เลยนะครับว่าเราอยากจะได้ skin ไหนเนาะแต่ก็4ดาวเนี่ยก็เลือกรับ skin ระดับที่สูงขึ้นมาอีกนะครับและถ้าเราสุ่มได้ 5 ดาวนะครับผมเราสามารถเอา 5 ดาวนั้นมาแลกเป็น skin ระดับ Esteem ได้นะครับซึ่งก็จะมี skin ของมูลาดของอารัมของลิเลียนาวูคองลอเลียวแล้วก็ไวโอเลตนะครับผมแต่ก็กิจกรรมต่อมานะครับผมอันนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 8 เลยนะมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำเนาะมาอัปเดตกันสักหน่อยนะครับก็คือกิจกรรมล่าสมบัตินะครับกิจกรรมนี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยเข้ามาครั้งแรกเขาจะมีให้เราเลือกฮีโร่หรือว่า skin นะครับเราอยากได้อันไหนก็เลือกมานะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็มาสุ่มในกระดานนี้ได้เลยนะครับและถ้าเราสุ่มไปจนครบ 4 ครั้งนะครับเราจะสามารถรับตาอัญเชิญ skin ฟรีได้เลยนะครับผมก็คือเราจะสามารถเลือกรับ skin ของซูก้าและก็ skin ของคารีได้นะครับผมและทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ skin ไฮไลท์ในนี้นะครับเราก็เปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับก็ไม่รู้นะว่าจะเหมาหมดกระดานหรือเปล่านะครับผมซึ่ง skin ไฮไลท์ของกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีของเซเนียลนะครับเป็น skin ระดับ limited สีส้มนะส่วนอีก skin หนึ่งก็จะเป็นระดับ limited สีส้มเหมือนกันนะครับก็จะเป็น skin ของอิกกี้เนาะกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นการเติมคูปองห้วงอวกาศนะครับผมรอบนี้เนี่ยก็จะมี skin ใหม่ของเด็กต้ามาให้เราแลกด้วยนะครับผมโดยการเติมเข้าไปขั้นต่ำ1คูปองนะแค่1คูปองนะทุกคนไม่จำเป็นต้องเติมเยอะเนาะสำหรับกิจกรรมนี้พอเราเติมไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้แพ็กตัวอวกาศมานะครับผมแล้วก็จะได้กล่องผลึกอุกกาบาตมาด้วยนะครับผมซึ่งเราสามารถเก็บสะสมแล้วก็เอามาแลก skin ได้เนาะโดย skin ใหม่ของเด็กต้านะครับผมก็จะต้องใช้ทั้งหมด 10 ชิ้นด้วยกันเนาะก็สะสมมาให้มันครบ 10 เลยก็เอามาแลกได้นะฮะแต่ก็กิจกรรมรองสุดท้ายนะครับผมก็คือกล่องสุ่ม skin ระดับ limited นั่นเองนะครับย้ำว่าเป็นกล่องสุ่มเนาะไม่สามารถเลือกรับ skin ได้นะครับถามว่ากล่องนี้เนี่ยมันน่าสนใจยังไงนะครับมันน่าสนใจตรงที่มันมี skin Rain Walker ของน้อง ZIP นั่นเองนะทุกคนซึ่ง skin นี้เนี่ยหลายๆคนแบบอยากได้เยอะมากๆนะเพราะว่ามันน่ารักโคตรๆเลยนะ skin นี้คือหลายๆคนเนี่ยก็เล่น ZIP ใช่ไหมฮะหลายๆคนเป็น main ZIP นะครับผมซึ่ง ZIP เนี่ย skin นี้มันน่ารักที่สุดแล้วนะครับอันนี้คือโดยส่วนตัวของผมนะแต่ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะคิดเหมือนกันนะว่า skin นี้ของน้องเนี่ยมันน่ารักมากบวกกับถ้ามีท่าเต้นของน้องเข้าไปอีกเนี่ยมันยิ่งน่ารักขึ้นไปอีกนะครับผมหลายๆคนที่เป็น main ZIP เนาะก็เลยแบบว่ารอคอย skin นี้กันอยู่นะครับผมตอนนี้มันก็เอามาขายแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงนะครับผมว่าเราจะสุ่มได้ skin ของน้องหรือเปล่าเนาะใครอยากได้ก็ลองมาลุ้นกันดูแล้วกันนะครับผมและกิจกรรมสุดท้ายของเรานะครับผมก็คือกิจกรรมวงแหวนวาเลนไทน์เนาะเพิ่งเข้ามาวันนี้วันแรกเลยนะก็คือวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผม skin ไฮไลท์เลยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 skin ด้วยกันเนาะก็จะมี skin ของมูลาดนะครับผมเป็น skin ระดับ limited สีส้มนะ skin ที่ 2 ก็จะเป็น skin ของยีน่าหรือว่าเยน่าอะไรก็ตามนะครับผมแล้วแต่เราจะเรียกเนาะเป็น skin ระดับ limited สีส้มเหมือนกัน skin ที่ 3 ก็จะเป็น skin ของซิเนเทียนะครับแต่ว่า skin นี้เนี่ยจะเป็นระดับ Legend นะครับ skin ต่อมาก็จะเป็น skin ของเด็กต้านะครับระดับ Limited สีส้ม skin ที่ 5 นะครับผมก็จะเป็น skin ของริปโป้เนาะอันนี้ก็จะเป็น skin วาเลนไทน์นะครับแต่ก็ skin สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น skin วาเลนไทน์เหมือนกันนะของเตียวเซียนนะครับผมแต่ว่านอกเหนือจาก 6 skin นี้แล้วเนี่ยมันก็สามารถแลกเปลี่ยน skin อื่นได้ด้วยนะฮะทุกคนนี่ก็จะมี skin ของมอทอสของเทลของล็อกซี่ของอิลูเมียเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าจำนวนที่จะใช้แลกเนี่ยก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับและก็มีกรอบรูปให้เราแลกด้วยนะครับผมทั้งหมด 5 กรอบรูปด้วยกันนะครับแต่ว่าใช้ mini heart อันนี้เนี่ยคือแบบเยอะมากๆนะฮะก็น่าจะหมดหลายพันคูปองอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมมาคำนวณให้ดูนะว่ามันจะใช้สักประมาณเท่าไหร่นะครับโอเคสำหรับกิจกรรมนี้นะครับขั้นต่ำในการซื้อซองจดหมายเนี่ยก็จะอยู่ที่ 29 คูปองนะทุกคนแล้วพอเราได้ซองจดหมายมาใช่ไหมแล้วก็มาสุ่มนะครับซึ่งในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ mini heart อันนี้มาเนาะโดยขั้นต่ำจะอยู่ที่ 3 นะครับก็จะมี 3 ชิ้น 6 ชิ้น 9 ชิ้น และก็ 15 ชิ้น ส่วน rate ในการออก skin ถาวรเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1% นะครับแล้วก็ mini heart จะอยู่ที่ 66.50% นะครับทีนี้นะครับผมวงแหวนมาเนี่ยมันก็จะต้องมีโปรโมชั่นมาด้วยใช่ไหมครับซื้อ mini heart ได้นะครับโดยการใช้เหรียญเนาะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะแต่ว่าซื้อได้แค่ 10 อันเท่านั้นนะทุกคนอันนี้ผมก็จัดไปเลยแล้วกันนะ10 ชิ้น ส่วนโปรโมชั่นต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแพ็กซองจดหมายเนาะได้ 5 ซองนะครับผมก็จะอยู่ที่ 72 คูปองนะถ้าราคาเต็มจะอยู่ที่ 145 คูปองนะทุกคนพอเราได้ซองจดหมายมาแล้วใช่ไหมเราก็มาสุ่มกันได้เลยนะครับผมซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะคำนวณให้นะครับแบบเฉลี่ยนะเอาแบบเฉลี่ยเราสุ่มแบบ 5 ครั้งใช่ไหมแล้วเราได้ mini heart มาแบบเกลือสุดๆเลยนะก็คือได้มา 10 ชิ้นนะครับสุ่ม 5 ครั้ง 1 ทีเนี่ยใช้ 145 คูปองนะครับอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยถ้าเราอยากจะได้ skin นะอย่างที่เลยที่สุดเราต้องใช้ mini heart 40 ชิ้นใช่ไหมครับผมก็หมายความว่าเราจะต้องสุ่มแบบ 5 ครั้งเนี่ยทั้งหมด 4 รอบด้วยกันนะครับก็จะเอา 145 คูณ 4 นะครับผมจะตกอยู่ที่ 580 คูปองนะทุกคนแต่ถ้าเราดวงซวยจริงๆนะครับได้ mini heart น้อยกว่า 10 ชิ้นต่อรอบเนี่ยก็อาจจะต้องใช้คูปองมากกว่า 580 นะแต่ว่ามันก็คงจะไม่เกลือทุกรอบหรอกใช่ไหมบางทีเนี่ยเราสุ่มไปก็อาจจะได้ mini heart มารอบละ15 บ้างได้มา 9 บ้าง หรือว่าแบบได้เป็น 10 20 ชิ้นอะไรเงี้ยเราก็จะใช้คูปองน้อยกว่านี้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมคำนวณแบบเฉลี่ยให้เนาะในกรณีที่แบบเกลือมากๆนะครับผมทีนี้นะครับส่วนของ Dexta Sinetia นะครับยีน่าอะไรอย่างนี้มันต้องใช้ทั้งหมด 55 เนาะก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะก็จะอยู่ที่ประมาณ 600 กว่าคูปองเลยนะทุกคนแล้วก็อีก 4 skin ที่เหลือนะครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงผมว่าน่าจะมีหมดเป็นพันอ่ะมีหมดเป็นพันคูปองนะถึงจะได้ skin หนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมหักลบกับที่เราแลกมาฟรีด้วยนะครับเมื่อกี้เนี่ยก็แลกมาฟรีได้ทั้งหมด 10 ชิ้นเนาะก็ไปหักลบกันเอานะครับก็น่าจะประหยัดคูปองไปได้อีกสักประมาณ100กว่าคูปองเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้โอเคครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนใครที่อยากจะเล่นกิจกรรมไหนไปสุ่ม skin อะไรเนี่ยผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันทุกคนเลยนะขอให้ไม่เกลือได้ skin ตามต้องการทุกๆคนเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ